วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาสมาธิเด็กปฐมวัยผ่านกระบวนการจิตศึกษา โดยใช้กิจกรรม CGA Creative Game Activity โดยนางปราณิศา ลีเจ้ยวะระ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบึงเขาย้อน คงพันอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางปราณิศา ลีเจ้ยวะระ เกิดวันที่ 4 กันยายน 2529 อายุ 37 ปี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบึงเขาย้อน คงพันอุปถัมภ์ค่ะ
ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ ในปัจจุบันด้วยวิถีชีวิตที่รวดเร็วอาจทำให้เด็กถูกรบกวนจากสภาพแวดล้อมรอบข้าง ส่งผลให้มีสมาธิจดจ่อน้อยลง เด็กไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง หรือทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จได้ โรงเรียนบึงเขาย้อนเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 และ 3 เป็นเด็กช่วงอายุ 4-6 ปี ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กส่วนใหญ่ จะได้รับการอบรมเลี้ยงดูโดยผู้ปกครองที่เป็นปู่ย่าตายาย มากกว่าพ่อแม่เด็กเองและในปัจจุบันส่วนใหญ่จะให้เด็กเล็กอยู่กับสื่อที่เป็นออนไลน์ อยู่กับมือถือ iPad ทีวี มากกว่าการเอาใจใส่ดูแล คุณครูในฐานะผู้วิจัย สังเกตพฤติกรรมเหล่านี้และพบว่าในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนๆ ในห้องเรียนของเด็กๆเหล่านี้ ไม่ค่อยมีสมาธิ จะอยู่ไม่ค่อยนิ่ง ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆได้ไม่นาน มีอารมณ์ที่หงุดหงิดโมโหง่าย เวลาที่ไม่ได้สิ่งของนั้นๆด้วยเหตุผลดังกล่าว ผู้วิจัยในฐานะครูปฐมวัย จึงสนใจที่จะนำแนวคิดจิตศึกษา มุ่งพัฒนาด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่สงบ ผ่อนคลาย มาปรับใช้ในการจัดกิจกรรม เพื่อให้เด็กมีสมาธิอันเป็นพื้นฐานสำคัญ ให้เด็กสามารถกำกับตนเองได้ จดจ่อ มีความสุข สงบในการเรียนรู้ จุดประสงค์ของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนาสมาธิเด็กอนุบาล 2 2. เพื่อเปรียบเทียบการมีสมาธิของเด็กอนุบาล 2 ก่อนและหลังการใช้กระบวนการจิตศึกษาพัฒนาสมาธิ เป้าหมายเชิงปริมาณ เด็กอนุบาล 2/1 จำนวน 24 คน ได้รับการพัฒนาสมาธิโดยผ่านกระบวนการจิตศึกษา โดยใช้กิจกรรม CGA Creative Game Activity เชิงคุณภาพ เด็กอนุบาล 2/1 มีสมาธิสูงขึ้น หลังจากได้รับการพัฒนาสมาธิโดยผ่านกระบวนการจิตศึกษา โดยใช้กิจกรรม CGA Creative Game Activity กระบวนการผลิตผลงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน PDCA กระบวนการบริหารจัดการ 1. ขั้นวางแผน วางแผนการจัดกิจกรรม ดำเนินการโดยวิเคราะห์สภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ศึกษาหลักสูตรปฐมวัย จัดทำตารางกิจกรรม 2. สร้างคู่มือการจัดกิจกรรม โดยกำหนดจุดมุ่งหมาย และรูปแบบของกิจกรรมให้เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กค่ะ 2. ขั้นดำเนินการ จัดกิจกรรมกับนักเรียนตามตารางการพัฒนาสมาธิเด็กปฐมวัย ผ่านกระบวนการจิตศึกษาโดยใช้กิจกรรม CGA Creative Game Activity ตามที่กำหนดไว้ กระบวนการจิตศึกษาคือกระบวนการเรียนการสอนที่พัฒนาเด็กให้เกิดการเรียนรู้เรื่องความฉลาดทางด้านอารมณ์ EQ และความฉลาดด้านจิตวิญญาณ SQ ตัวอย่างกิจกรรมเช่น การนั่งจับกลุ่มเป็นวงกลม ครูและนักเรียนนั่งเสมอกัน เป็นกิจกรรมที่มุ่งเสริมพลังสงบให้เกิดความสงบภายใน และการผ่อนคลาย ในการทำกิจกรรมก็จะมีเสียงดนตรีที่มีลักษณะคล้ายความถี่ต่ำ เพื่อเหนี่ยวนำคลื่นสมองของเด็กให้มีความถี่ต่ำลง 2. การทำโยคะเพื่อบริหารอวัยวะภายในและเพื่อบริหารลมหายใจ ให้ได้อยู่กับลมหายใจ หรือแม้กระทั่งการนวดตัวเอง หรือนวดกันและกันเพื่อส่งต่อความรู้สึกที่ดีต่อกัน กิจกรรมที่มุ่งให้เกิดสติเพื่อให้เด็กมีความชำนาญในการกลับมารู้ตัวได้เสมอๆ เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้เด็กรู้เท่าทันอารมณ์และการกระทำที่กำลังเกิดขึ้น เช่นกิจกรรมเดินตามรอยเท้า การเดินต่อเท้าตามเส้นตรง หรือกิจกรรมเวนยิม กิจกรรมฝึกสมาธิหรือการจดจ่อ ให้เด็กมีความสามารถในการคงสมาธิได้ยาวขึ้น เช่น กิจกรรมการส่งลูกปิงปอง การส่งหนังยาง การส่งน้ำ การส่งเทียนเป็นต้น กิจกรรม CGA C Creative คือความคิดสร้างสรรค์ G Game เกมที่มีกติกาข้อตกลง A Activity กิจกรรมที่เด็กได้ลงมือทำ สรุปแล้วกิจกรรม CGA คือกิจกรรมเกมสร้างสรรค์ที่ฝึกสมาธิ จิตใจจดจ่อ ทักษะกระบวนการคิด ทักษะการสังเกต เด็กได้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีสติ ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ตัวอย่างกิจกรรมเช่น กิจกรรมคิดมีไฟ ฝึกสมาธิ กิจกรรมกระโดดให้ไว ฝึกความคล่องแคล่ว และการมีสมาธิ จิตใจจดจ่อ กิจกรรมเก็บแก้ว ฝึกสมาธิ ฝึกการสังเกต กิจกรรมเก็บกระดุม ฝึกการสังเกต ความว่องไว และการคาดคะเน กะประมาณ กิจกรรมคีบแก้ว ฝึกสมาธิ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก พัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ และฝึกการสังเกต กิจกรรมเก็บไข่ ฝึกความว่องไว การสังเกต และฝึกสมาธิค่ะ กิจกรรมเรียงตามแบบ ฝึกการสังเกต และมีสมาธิ กิจกรรมรวมพลัง ฝึกการสังเกต การมีสมาธิ การคาดคะเน การกะประมาณ 3. ขั้นตรวจสอบและการประเมิน มีการประเมินผลโดยใช้แบบประเมินพฤติกรรมด้านการมีสมาธิก่อนและหลังการจัดกิจกรรมจิตศึกษาและกิจกรรม CGA 4. ขั้นตรวจสอบปรับปรุงพัฒนา ปรับรูปแบบกิจกรรมให้หลากหลายมากขึ้น และเพิ่มเวลาในการทำกิจกรรม CGA จาก 1 รอบ เป็นคนละ 2 รอบ เพื่อให้เด็กได้พัฒนาอย่างเต็มประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นกับครู 1. ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง 2. ครูสามารถกำหนดปัญหาพัฒนานวัตกรรมและแผนการจัดประสบการณ์ 3. ครูมีการประเมินเด็กทั้งรายบุคคลและรายกลุ่ม โดยใช้แบบสังเกตแบบประเมินพฤติกรรม 4. ครูเกิดการพัฒนาความสามารถในการสร้างนวัตกรรม งานที่เกิดขึ้นกับเด็ก 1. เด็กได้รับการพัฒนาสมาธิ มีจิตใจจดจ่อ ฝึกทักษะกระบวนการคิด ทักษะการสังเกต 2. เด็กได้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีสติ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ 3. เด็กได้พัฒนาด้านสมองและการเรียนรู้อย่างมีความสุขสนุกสนาน 4. เด็กได้มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม 5. เด็กได้พัฒนาทักษะต่างๆที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นไป 6. เด็กปฐมวัย80%มีพฤติกรรมด้านสมาธิที่ดีขึ้นดำเนินงานที่เกิดขึ้นกับผู้ปกครอง 1. ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดประสบการณ์ ดูตัวอย่างคลิปวิดีโอแล้วนำไปเล่นกับลูกที่บ้านได้ 2. ผู้ปกครองเกิดความภาคภูมิใจในตัวบุตรหลาน 3. ผู้ปกครองเข้าใจกระบวนการจัดการเรียนการสอนทางโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น การที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน 1. เกิดความเป็นชุมชนแห่งกัลยาณมิตร เอื้ออาทรและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 2. เกิดกระบวนการพัฒนาวิชาชีพครูและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 3. โรงเรียนมีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในโรงเรียน ปัจจัยความสำเร็จ 1. โรงเรียนมีการวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ 2. ครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังสามารถ 3. ผู้บริหารสถานศึกษามีกระบวนการบริหารจัดการ มีการนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง 4. ผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการที่ปรึกษาและชุมชนให้การสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียน 5. กลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการศึกษา กลุ่มเครือข่ายที่ 5 และเครือข่ายอื่นๆ มีการสร้างความร่วมมือร่วมกัน 6. สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 ส่งเสริมให้ครูปฐมวัยได้รับการอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้ในระดับปฐมวัย 7. ศึกษานิเทศ มีการนิเทศและให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่วยเหลือครู 8. มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลได้บันทึกข้อตกลงการพัฒนากระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพกับโรงเรียนบึงเขาย้อน บทเรียนที่ได้รับ 1. ครูต้องเปลี่ยนบทบาทจากการสอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกใช้สื่อวัสดุอุปกรณ์การสอน และแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกให้เกิดประโยชน์สูงสุด 2. ครูต้องวางแผนการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ 3. ครูต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบตามกำหนดเวลา จัดการเรียนการสอนโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล 4. ครูต้องมีการวางแผนดำเนินงานอย่างเป็นระบบ การเผยแพร่การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ 1. เผยแพร่ในเว็บไซต์ เพจ Facebook ปฐมวัยโรงเรียนบึงเขาย้อน เผยแพร่ทางช่อง YouTube ห้องเรียนครูเอ๋ เผยแพร่ทางช่อง TikTok ครูเอ๋ช็อปช็อป 2. เผยแพร่ผลงานวิชาการในเว็บครูบ้านนอก .com การขยายผลต่อยอด หรือประยุกต์ใช้ผลงานนวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติ 1. จัดนิทรรศการการแสดงกิจกรรมการสอนผ่านกระบวนการจิตศึกษา โดยใช้กิจกรรม CGA และเผยแพร่เอกสารแผ่นพับ ประชาสัมพันธ์โรงเรียนในการประชุมผู้ปกครอง 2. จัดทำ VTR นำเสนอผลงานดีเด่น เกี่ยวกับการพัฒนาสมาธิเด็กปฐมวัย ผ่านกระบวนการจิตศึกษา โดยใช้กิจกรรม CGA ให้กับเพื่อนครูปฐมวัยได้รับฟัง ในโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ครูปฐมวัยและมีการจัดทำคู่มือกระบวนการจิตศึกษา โดยใช้กิจกรรม CGA